เอามา
มากันที่โฟกัสดีกว่านะคะ ตอนนี้หนุ่มๆต้องระวังตัวแล้วล่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแฉใคร ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็เหอะ
เออ
แต่ว่าค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่า10 กว่าทวิตเลยล่ะค่ะ
ฟังดูฮะ
เมาส์พี่เชิญเมาส์ได้เลย
ไม่รู้ไปโกรธใครที่ไหนมานะคะ โฟกัสจิระกุลถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉแหลกผู้ชายบน Twitter ตั้งแต่3 ทุ่มเมื่อวานนี้ หัวข้อแรกมันเริ่มต้นมาจากว่า วันนี้จะมาทวิตในหัวข้อผู้ชายเจ้าชู้กันค่ะ เพราะเพื่อนสาวเพิ่งช้ำรักมาสดสดร้อนร้อนๆ แล้วก็มีแฮชแท็กอักษรย่อนะคะ แปลสิรีทวิตสิคะ รออะไร
เออ
แล้วก็อีกมากมาย จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในโซเชียลพร้อมทั้งรีทวิตข้อความแนวแฉปิดผู้ชายปริศนาคนนี้ในหัวข้อโกหกเป็นเลิศ
เออ
acting เก่งแบ่งร่าง
อืม
สลับวันๆไปกับคนนั้นคนนี้พูดจาเอาใจสารพัดแต่สุดท้ายโฟกัสก็ย้ำนะคะ
เออ
บอกว่าที่โพสต์มาไม่ใช่ประสบการณ์ตรง แต่เป็นที่เพื่อนเธอเจอมาจริง ๆ แล้วก็โพสต์ข้อความสุดท้ายเป็นใบสั่งลาเมื่อ
อืม
20 ชั่วโมงก่อนว่า
เนี่ย ว่างนะเนี่ยนะครับไม่ว่างมานั่งพิมพ์งี้ไม่ได้นะว่างไม่พอต้องเก็บกดด้วยนะฮะแล้วก็แฮชแท็ก อินกับเพื่อนไปอีกนะครับขอจบหัวข้อทวีตวันนี้นะคะเจ๊ไปนอนแล้วนะเจ๊เพลียนะครับเบื้องต้นน้องโฟกัสเองก็ยังไม่ได้ตอบคำถามอะไรให้สื่อรู้นะครับแต่ไอ้16ทวีตข้อความที่คนตามอ่านในโลกโซเชียลเนี่ยเขาสรุปกันว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
เขาบอกเธอก็ชอบทวีตอย่างเงี้ยบ่อยๆนะฮะตั้งแต่มีกรณีคลิปพิฆาตกับอดีตแฟนอย่างคุณบอมธนินเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมีนาคมนะต้นเดือนมีนาคมปี 2557 อย่าไปสนใจเธอเลย กลายเป็นงี้ไปซะงั้นนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
แค่ผู้ชายไม่จริงจัง ไปหวังอะไรคนพันนี้เกลียดใจเรานักไม่รักดีไม่ฟัง เจ็บปวดก็ยังฝันไกล เป็นแค่หนึ่งคนแก้
พอน้องก็ทวีตงี้คุณมีความรู้สึกว่า
ไม่รู้สิเราว่าเธอต่อไปเธอจะเป็นเฟมินิสต์หรือเปล่า คือถ้าทวิตอย่างเงี้ยน่าจะแบบน่าจะเหมือนคนที่ไม่ชอบผู้ชายแล้วว่าเกลียดผู้ชายหรือเปล่า
แต่ทีนี้ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งบอกเฮ้ยทวีตอย่างนี้บ่อยๆมันดูเหมือนกับแบบอะไรก็ทวีตอะไรก็ทวีตเรื่องผู้ชายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่า เรื่องของบอมธนินมันไม่หนักขนาดนั้นแต่ว่าเธออาจจะทวีตเยอะกันไปเองอันนี้ไม่รู้นะ
ไม่แต่ว่าบอมธนินเธอไม่ทวิตเยอะเธอบอกแค่คลิปเดียวค่ะ
อ๋อคลิป
อ้าวแค่คลิปเดียว เดี๋ยวกลับมา Inside Asia ค่ะ
ครับ